สงครามยูเครนกับราคาน้ำมัน มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่สร้างคลื่นไหลในตลาดโลก สถานการณ์สงครามยูเครนยังคงส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันโลกอย่างต่อเนื่อง และคราวนี้สหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อรัสเซียที่น่าสนใจอย่างมาก มาตรการนี้ไม่ได้จำกัดแค่การแบนการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเท่านั้น แต่ยังคว่ำบาตรผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียอย่างรอสเนฟและลูคอย ซึ่งเป็นการกดดันรัสเซียอย่างหนักเพื่อให้ยุติความขัดแย้งในยูเครน แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดมาตรการนี้ส่งผลต่อราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสและเบรนท์ให้ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหลังจากที่อินเดียซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมากที่สุด ประกาศว่าจะลดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียลงส่งผลให้ตลาดกังวลว่าจะเกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันที่ผู้บริโภคต้องรับผิดชอบ ข้อมูลล่าสุดราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2568 อยู่ที่ 61.79 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น 3.29 เหรียญสหรัฐ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์อยู่ที่ 65.99 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น 3.40 เหรียญสหรัฐข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของตลาดเกี่ยวกับอุปทานที่อาจขาดแคลนแม้ว่าสหรัฐจะประกาศว่าการผลิตน้ำมันดิบของตนเองในเดือนตุลาคม 2568 ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 13.6 ล้านบาร์เรลต่อวันแต่กลุ่มโอเปกพลัสก็ยังคงเพิ่มกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่อง สร้างความกังวลเพิ่มเติมให้กับตลาดเกี่ยวกับอุปทานล้นตลาดในช่วงปลายปี 2568 แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐ EA เปิดเผยว่าคลังน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง 961,000 บาร์เรลสู่ระดับ 422.8 ล้านบาร์เรลสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 1.2 ล้านบาร์เรลซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอุปสงค์ที่แข็งแกร่งและนี่อาจเป็นสัญญาณว่าตลาดน้ำมันอาจจะมีการปรับตัวในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่นี้จะส่งผลอย่างไรต่อราคาน้ำมันและเศรษฐกิจโลกอย่างไร คุณคิดว่าเป็นอย่างไรมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ